เนี่ย พิมพ์นี้ เราเห็นเราก็รู้เลยนะว่าเป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เนื้อตะกั่วแบบนี้เป็นตะกั่วใหม่หรือตะกั่วเก่า ใช่ไหม อ่ากระบวนการผลิตแบบนี้ตะกั่วแบบนี้อ่าเราสามารถจะทำความเข้าใจได้ไหมว่า เป็นพระที่สร้างก่อนหรือหลัง สองพันห้าร้อย นะครับ นี่เป็นพระที่ไม่ทันหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าแต่เป็นพระแท้ไหม ใช่ไหมคำตอบคือเป็นพระแท้เพราะอะไร นี่ไงกระบวนการผลิตแบบนี้ โลหะแบบนี้การแกะแม่พิมพ์แม่พิมพ์เขาเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมความคมชัดลึกของแม่พิมพ์เนี่ยนะ เออเห็นนะ แล้วเป็นพระยุคไหน ถ้าจะให้บอกก็จะบอกว่าเป็นพระสองสี่เก้าศูนย์จนถึงสองพันห้าร้อยนี่แหละ นะครับเป็นพระก่อนสองพันห้าร้อย บอกว่าเป็นพระก่อนสองพันห้าร้อยเนี่ย เข้าใจง่ายใช่ไหม อ่าเป็นพระก่อนสองพันห้าร้อย สำนัก ไหนสร้างได้บ้าง ใช่ไหมครับเห็นไหมเนื้อตะกั่วแบบนี้ ก่อนสองพันห้าร้อย ถือว่าเป็นพระแท้ไหมเป็นพระแท้ อ่าหลวงปู่สุขมีลูกศิษย์ ที่สามารถจะสร้างต่อได้ไหม มี แล้วทำไมถึง ถึงไม่ไม่แพงไม่นิยมล่ะ เห็นไหมดูกระบวนการผลิตแบบนี้เนื้อหาแบบนี้ เห็นไหม เราดูกระบวนการผลิตเนี่ยเราพอรู้ใช่ไหมว่ากระบวนการผลิตแบบเก่าอะ แต่เนื้อหาของพระเนี่ยไม่ได้เก่าเหมือนในยุคของหลวงปู่สุข ใช่ไหมครับหลวงปู่สุข สองพันสี่ร้อยหกสิบ กว่าๆใช่ไหมเนื้อตะกั่วเนี่ย คือเขาสร้างเนื้อตะกั่วมาก่อนไง พอเริ่มมีเทคนิคการสร้างแบบทองผสมเนี่ย เขาทำทองผสมเนี่ยคนก็อยากได้ทองผสมอะ แต่ทีเนี้ยเพื่อนดูนะ ดูเขาแกะแม่พิมพ์เนี่ย นะลักษณะของ หุ่นแม่พิมพ์เนี่ยนะ เห็นไหม อ่า เนี่ยเส้นต่างๆเนี่ยเขาไม่ใช่เป็นถอดพิมพ์ไง นะพอเราเห็นแบบนี้ปุ๊บเราเข้าใจได้ใช่ไหมว่า แท้แต่ความเก่าเนี่ยมันยังไม่ถึง เมื่อความเก่ามันยังไม่ถึงเนี่ยนะเราก็สันนิษฐานได้ว่า เออเฮ้ย นี่มันก็พระของ หลวงปู่สุขเหมือนกันอ่าแต่สร้างย้อนยุคถามว่าแขวนได้ไหมแขวนได้นะครับถ้าราคาไม่แพงก็ซื้อได้นี่ใช่ไหมเออเอาไว้ศึกษาได้เพราะเนื้อตะกั่วแบบนี้มันเก่ากว่าเนื้อยี่สิบห้าศตวรรษ ใช่ไหม เห็นนะ อ่าเก่ากว่ายี่สิบห้าศตวรรษมันก็โอเคอ่ะ